สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาดูกันต่อที่โจทย์ข้อที่สี่นะคะ ของเรื่องตรรกศาสตร์ ก็คือโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมจะมีเหตุมาให้สามข้อ แล้วก็ให้เราสรุปว่าผลเป็น S จริงหรือเปล่านะคะ ก็คือเรามาดูข้อแรกก่อน ข้อแรกเหตุที่ให้เรามาก็คือเป็น P และ Q ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้กฎ simplification นะคะ ก็คือตัด Q ทิ้งออกไป ก็จะได้ P อยู่ตัวเดียว และทีนี้พอเราได้ P ตัวเดียวปุ๊บ เรามาพิจารณาที่เหตุข้อที่สองนะคะ คือ P แล้ว R แล้วก็จากเอ่อ เอ็น พี นะคะ modus ponens ถ้าสมมติมีตัวหน้าเหมือนกันแล้วเนี่ย แล้วก็มีเครื่องหมายแล้ว จะได้ผลออกมาคือตัวหลัง ก็คือเราจะได้ออกมาเป็น R นะคะ แล้วทีนี้พอเราได้ R แล้วปุ๊บ เรามาใช้เหตุข้อที่สามค่ะ คือ not R หรือ S not R หรือ S กับ S นั้นเรามาดูนี่คือ R แล้วก็นี่ก็เป็น R เหมือนกัน แต่เราติด not อยู่เห็นเปล่าเออแล้วก็พอเราได้นี้ปุ๊บใช่ไหมเอ่อเราก็มาดูใช้กฎ ดี เอส นะคะ ก็คือเราสังเกตได้ว่า R ตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็มีนี้ไอมีนิเศษอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นตัวที่ได้ออกมา ถ้ามีเครื่องหมายหรือเชื่อม เราก็จะได้ออกมาเป็นนิเศษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผลที่เราได้ออกมาจากเหตุทั้งสามข้อนี้ก็คือ not S นะคะ เรากำหนดกำหนดมาว่าให้ผลเป็น S เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ไม่สมเหตุสมผลค่ะ
แต่ชอบชอบกินหมาก
ค่ะ